ก็คนให้เข้ากันไปเลยนะโอ้ หอมมาก อยากได้รสชาติเข้มข้นนุ่มลึกแบบไทย ทำง่ายและไวเหมือนมืออาชีพไหม ขอแนะนำชาพรีเมียมจาก HILLKOFF ชาไทยและชาเขียวโบราณลุงเป๋อขนาด 500 กรัม สินค้าของเราคัดสรรจากใบชาคุณภาพ ผ่านกระบวนการมาตรฐานวิจัยและพัฒนาอย่างพิถีพิถัน ยิ่งเราใช้คู่กับเครื่องสกัดชา iSenso SN005 ในการสกัดชา เราสามารถควบคุมเวลาและรสชาติได้อย่างคงที่ สกัดได้ทั้งเมนูร้อนและก็เมนูเย็น ถ้าใครสนใจสามารถจิ้มในตะกร้าได้เลย ไปทำชาเขียวโบราณลุงเป๋อกัน เราจะใช้ชาเขียวโบราณลุงเป๋อ 15 กรัม ต่อไปเราก็จะเอาเข้าเครื่อง โอ้หอมมาก สีสวยมากเลยค่ะ จะนำชาเขียวที่เราสกัดออกมานะปรุงรสชาติกันนะคะ ก็จะเริ่มจาก Coffee Plus ก็คนให้เข้ากัน น่ากินมาก นมข้นหวาน 1 ออนซ์ว้าวว้าว แล้วก็นมจืด หอมมาก ต่อไปเราจะมาเทใส่ในแก้วกัน โอ้น่ากินมาก หอมมาก HILLKOFF ลุงเป๋อสูตรพรีเมียม นุ่มลึกแบบไทย ทำง่ายแบบมืออาชีพ หอมมาก สูตรนี้ชงได้ทั้งชาเขียวและชาไทยโบราณลุงเป๋อ ใครสนใจสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ HILLKOFF ทุกสาขา